สวัสดีครับลุงเตี้ย Channel วันนี้จะพา FC มาเที่ยว วัด ท่าขนุนนะครับ ซึ่งเป็นวัดเดิมๆของอำเภอทองผาภูมิ ในอดีตการคือวัดท่าขนุนนี่แหละครับนะวันนี้จะพา FC มาเที่ยวดูสถานที่ ชม ภายในวัดท่าขนุนนะครับ อาจจะไปดู สะพานแฝนใช่ไหมพี่จ๋า สะพานแฝนข้ามแม่น้ำ เราจะเดินสำรวจเดินไปทางนู้น คลิปนี้จะพา FC ไปดูสะพานแฝน วัดท่าขนุนไปเลยไป พา สหายของลุงไปเที่ยว บนสะพานแฝนของหลวงปู่สายนะครับ ดูองค์พระเจดีย์ทองนะครับ วัดหลวงปู่นะครับ วัดหลวงปู่สาย อันนี้เรา เดี๋ยวลุงจะลงพา FC ไปดูสะพานแฝน ข้ามแม่น้ำท่าขนุนนะครับไปเดินลงไปทางนี้เลย ตอนนี้อยู่บนสะพานแฝน นะครับ ของหลวงปู่สายหลวงพ่อสายนะครับ ทางนู้นก็เป็นแม่น้ำแควน้อย แม่น้ำท่าขนุนเนาะหรือรวมกันมาจากแม่น้ำบ้านเราแหละสังขบุรีนะครับ มารวมที่นี่ที่นู่นก็3แควที่นี่เหลือแควเดียว ก็แม่น้ำแควน้อยเนาะอยู่ใต้เขื่อน เราจะเดินไปดูนู่นกลางนู้นหน่อยไป ดูน้ำใสสะอาดดูร่องรอยแม่น้ำเก่านะครับ
ตัวไปเลย
นี่คือสะพานของหลวงปู่สายสร้างข้ามจากวัดท่าขนุน ข้ามไปไอฝั่งตัวอำเภอทองผาภูมิ นะครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอทองผาภูมิ แต่ว่าอยู่ที่วัดหลวงพ่อสายนะครับหลวงปู่สาย นี่ก็พา FC ของลุงมาเที่ยวสะพานแขวน หลวงพ่อสายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ที่รัก ขอบคุณพี่น้องแฟนเพจการเดินทางที่ไม่สิ้นสุด สวัสดีครับ สวัสดีกุ๊กกุ๊กคะเนียสำบายดีสุผู้สุคนพี่น้องป้องปายพี่น้องชาวเวียงจันทน์นะครับเด้อ ไม่สุงค่าพี่น้องชาวไทยใหญ่ สวัสดีกุ๊กกุ๊กคะเนียพี่น้องชาวคุณฮะแม สวัสดีครับสลามอะลัยกุม